ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທີ່ຮັກແພງກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ພາຍໃນ ຫຼືວ່າຢູ່ຕ່າງປະເທດ ຂໍທັກທາຍສະບາຍດີຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງແມ່ນ້ອງມິນຕາເດີ. ມາພົບກັນໃນມື້ນີ້ <laughs> ແມ່ນ້ອງມິນຕາມາເປີດຄລິບຢູ່ລົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ກຳລັງຊິເດີນທາງເຂົ້າໃນເມືອງມື້ນີ້ ກໍພໍດີວ່າມື້ນີ້ເນາະ ຊິເຂົ້າໄປຊື້ລົດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ລົດຫຍັງ ໄປລຸ້ນນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຊິເປັນລົດຫຍັງ ໄປລຸ້ນນຳກັນເດີ ໄປລຸ້ນນຳແມ່ນ້ອງມິນຕາເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ້ອງມິນຕາຊິເຂົ້າໄປຊື້ລົດພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ໄປຊື້ລົດ ຈັ່ງໃດກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເຂົ້າມາຕິດຕາມ. ມາຮອດຮ້ານເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ສະຫວັດດີປ້າລຸງມິນຕາ. ໂອ້ ສູບງາມແທ້.
ແອນ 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 ຈັກກະຍານເດ້ນີ້
ລົດໃຫຍ່. ເອົາຄັນໃດ ຄັນນີ້ບໍ່?
ເບຣກ
ເບຣກ ປະກອບໃໝ່ໃຫ້
ເບຣກຕົວນີ້ບໍ່ໄດ້
ບໍ່ໄດ້ແໜ້ນ
ຊິແປງໃຫ້ອ້າຍ.
ຫຼຸດເທົ່າໃດ?
ບໍ່ຄືເຮົາຂາຍ 2500 ພຸ້ນໃດ ຂາຍຢູ່ 2300.
2,000 ຖ້ວນນະ.
ມື້ເຊົ້າຂາຍແພງວ່າ ມື້ແລງຂາຍຖືກ. ຕັ້ງໃຈມາຊື້ຕອນແລງນີ້.
ເອົາສີຟ້າບໍ່? ບໍ່ ສີດຳມາສີຂາວກວ່າ.
ເຈົ້າຂອງເພິ່ນວ່າຢາກໄດ້ສີຟ້າ.
ເອົາສີຟ້າ ສີແປງ. ໂອ້ ໂດຍໆ ເຮົາຈະເອົາ ຊິເຊັກໃຫ້ ເອົານ້ຳໃຫ້ເຂົາກິນກ່ອນ.
ແຕ່ສີດຳຄັກ
ແມ່ນ ສີດຳມັນຄັກກວ່າ ມັນກໍງາມກວ່າອີກສີດຳ.
ເພິ່ນມັກສີຟ້າເດ້.
ມັກສີຟ້າ.
ຫາກເພິ່ນບໍ່ມານຳເຈົ້າຂອງເพิ่ນນະ.
ເຂົ້າໄປເດີ.
ໄປ.
ຜູ້ວ່າຢູ່ໃນແຊັດ.
ໃຊ່ຜູ້ບ່າວເດ້ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ຜູ້ບ່າວ.
ເພາະວ່າມັກແກະ ໄປເອີ ເທມາໃນຊິເຊັດໃຫ້
ຫຼາຍແບບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຊັດເບຣກໜ້າກໍໄດ້ລະ ເບຣກໜ້າ ເບຣກ
2000 ເປັນເງິນກີບນີ້ກໍ ໂອ້ ສູງສົມຄວນເດ້ນີ້ເນາະ.
ເອີ ໄດ້.
ເອົາໝໍ້ເອົາ.
ອັນນີ້ຂອງແຖມ ມັນຈຸ່ມນະ ຈຸ່ມໄດ້ ດາດໄດ້ກັບອັນຫຍັງວະ ໜຶ້ງກໍໄດ້.
ຫຶ ບໍ່ເຄີຍໃຊ້ ໃຊ້ເປັນຢູ່ບໍ່ບັດ?
ດີແລ້ວ ເຄີຍໃຊ້ ເຄີຍໃຊ້ແລ້ວມັນຍາກ.
ຂອງແຖມເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໄດ້ເຮົາຂອງແຖມເພິ່ນໄດ້ຊື້ອັນ
ໃຊ້ໄຟຟ້າເນາະ.
ໂອ້ ລະບົບໃຊ້ໄຟຟ້າບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ ຄັກໄດ໋.
ແມ່ນໆ
ຕົ້ມໝີ່ຕົ້ມຫຍັງກໍໄດ້ ເຮົາເຄີຍໃຊ້.
ໂດຍ
ໜຶ້ງກໍໄດ້ ໜຶ້ງພັກ.
ແມ່ນ.
ແບບທັນໃຈເນາະ.
ນີ້ບໍ່ມີເງິນຢອດອັນນີ້ນະ ກໍເລີຍບໍ່ມີ ປ່ຽນເອົາໝໍ້.
ບໍ່ມີເງິນຢອດໃສ່ເນາະ ກໍເລີຍປ່ຽນເອົາໝໍ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຫ້ທາງອັນນ່າ
ເພິ່ນ
ເຈົ້າຂອງເພິ່ນອັນນັ້ນ
ບໍລິການນ້ຳອີກເອົ້າ ນ້ຳດື່ມ ໂອ້ຍ ຕົກແລ້ວແທ້ໆ ເບິ່ງຫາບ່ອນນັ່ງກ່ອນບັດນີ້.
ราคาให้เพิ่น
โอ้มินตาเพิ่นเสียกได้ขั้นใดเด้มินตา แพงสมควรได้หน่อยสิก็ได้
แม่น เหยียบไพ่กันได้เนาะ
ใช่ลูก เบิ่งเด้อขอยสิหาเอาเงินก่อนบัด ซอกเงินก่อนเด้อมีเงินอยู่บ่
ตอนนี้กำลัง จกหาเงิน
ต้นหาเงินก่อน โอ้ยอย่าชอบของเพิ่นลูกหลานอย่าชอบของเพิ่น โอ้ยเมื่อยเด้มีลูกน้อยเมื่อยเด้ไม่ได้สิไงเนาะโอ้ ได้แล้ว พอดีว่าอานางบอาดาทางพอให้มามีอยู่3,000 บาท อันนี้สิจ่ายเจ้าของเพิ่น แสดงว่าเหลืออยู่1,000 <laughs> ว้าย อันไหนมินตายได้รถบ่ลูก ฮะเพิ่นเห็นเนี่ยนี่
อยากได้บ่ลูก อยากได้บ่ รถงาม
สิได้จ่ายเจ้าของร้านเพิ่น2,000พี่น้องเลย1,000นี่แสดงว่าเรือได้นี่นะ
สิเป็นสีน้ำเงินพี่น้องเอ้ยรถเพิ่นก็
โดย
คือเจ้าของเพิ่นบ่ได้มา ติดเฮียนอยู่ตอนนี้ก็เพราะว่าเพิ่นก็สั่งให้เอาสีฟ้าว่าซั่นสีน้ำเงินนั่นแหละ
ไม่ใช่ลูก ดิขึ้นรถนะ
งามเด้อรถหลายครับ
มีทุกแบบเลยรถ เปิดแบบนี้ก็ได้ ขึ้นลองมึงว่าขึ้นลองมึง โธ่ ว่า
ลองก็อยากได้เด้อ
คากะลีนี่ค่ะ คากะลีนามินตาเนาะ
เอามาซื้อบางหันบ่มีเนาะ
เนาะเขามาเมื่ออันรุ่นก่อนนะบ่มีแบบนี้เนาะ
แม่ หาไปเซลมาใหม่ มันมีสองคันเลยคันหนึ่ง
อันนี้งามนี่แบบนี้
ได้เอามาใหม่เอามาใหม่กินเลย แล้วขึ้นมา
ถ้าได้แบบนี้นะ
ราคาเท่าไหร่ ฮะ
พันปลา
1,600โอ้
หกอันนี้พัน
มีไพ่บ่นี่นะ
มีแล้วก็ไพ่บ่
แม่มีไพ่หมด
เป็นตาแพงอะไรเนาะจอนเล็กน้อยเด้
เฮาซื้อ
แบบนี้
พอดีได้ตามเพื่อนแล้วได้แบบ มันคือดัง
โอ้เหลืออยู่1,000ออกฮะ
ย่านบ่ได้บ่สม
คิด
มันมีบอลเจ็บเลย ใส่โทรศัพท์ก็ได้
เสียบโทรศัพท์ก็ได้
แม่นี่มีบอลเสียบโทรศัพท์
เอ้า
โอ้
สากโทรศัพท์
คักเนาะ
อ่ะ
ก็พอซื้ออยู่พันกว่าบาท
ดูไถ่ก็ได้
เอาบ่มี
ดูไถ่
คากะลีเนาะ
หากันมาพวก 1 ชั่วโมงใช่ไหม
เอาบ่แม่เอาบ่ลูก
เพิ่นชื่อน่ะชื่อแบบนี้ปะชื่อแบบนี้ได้แม่นนะ
อันนี้มีสีขาวพอ
แต่ อ้ายขี่ฮักเบิด
มีสีขาวพอนี่ค่ะเขายังประกอบ เออ
คือสิมันอยู่เบิ่งเนาะ
นั่นเลยแม่งขักได้นี่นะได้นี่
มัน
ขักได้
เป็นตาขี่
คือสิมันอยู่เบิ่งหมด
ใส่ไฟวะ
อันนั้นคืออันนั้นพันสาม
เหยียบนี่เหยียบไฟนี่ไปเลยบ่
ได้ยังพ่อ
แม่ ดับเลยก็ ดับเลย
เอาเดี๋ยว
เออ
ไม่สีเป็นอยู่แบบ
มินจะเบิ่งแล้วค่ะ
เออเคยขี่เลยเนาะ
แม่ ดับต้องดับใจใช่ไหม ดับใจพอก่อน อ่ะ
เงินเอาเงินให้เพิ่น เออเอาบ่เงินนี่
เอาเงินเอาเงินเอาเงิน
เอาบ่เงินนี่
ขอบใจขอบใจ
จักปีละ
สอง
เออซ้ำกันนะแล้วจ้ะ
บอก
นี่นะ2 ปี
ไปเอารถไปมิน
ขอบใจขอบใจ เดี๋ยว
ไปรถเฮาไปเอารถไป
ตอนนี้เพิ่นยังเช็ครถให้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ รอเพิ่นเช็คให้แล้วก็สิเอาออกไป
บ่น่าหาซื้อใบขับขี่พี่น้องเลย
บ่เห็นคืออันตะกี้นะ
อย่าพาไปเด้อ
เขาที่แต่ละตัว
เลือกยากว่า
เด้ตัวจะใช้ตัวนี้
อย่าไปได้หมัน
ต้องการมัน
ตัวนี้มัน
เคยใส่แต่ ตัวทำเกือบแตะก็ เว้ยน้อยเนาะ
มันมีคู่ใหญ่นะ
เนี่ยดอก
อันนี้ได้คือยิบคักอยู่นี่แบบนี้
ชอบ
ฮะ แบบนี้ได้แบบนี้ได้เขามักถือนะมัน
มันตัวนี้ค่ะ
เนาะ
โอ้หมื่นแท้
เลือก
มันกับราคาเด้อจ้ะบัด
ตัวนี้จะ250,000
มันดี แต่คนอยู่บนหลักวะ
ไปแล้วไปแล้ว มาซื้อรถพี่น้องไงได้เรียบร้อย คุณ ขี่มาแล้ว <laughs> เป็นยังได้รถใหม่
ลมหลังก็อยากอ่อนนะ
ฮะ
ลมหลังอ่อน ไม่อยากขัดกันเลย
เจ้าว่าหัวบ่จักบ่ เป็นอะไร
บ่คักคือข้าวตะกี้ละ
เอ้า รถใหม่เนาะ
อยากถืออยากถีบว่าตะกี้คือมอนนะ
ฮอดเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ใส่เจ้าของรถมาเบิ่งดูมาเบิ่งดูรถนี่เป็นจังไดถือใจบ่
ถูกใจ
ฮะ
ถูกใจ
ถือใจ ดีใจบ่ลูก
โดย ดีใจ
โอ้ขึ้นไปเบิ่งมานี่ ตัวมีป่าพ่อ ในรถถี ลงมาทดลองดูฮะ
จะสูบเติมลมห้างเหยียบกันมา หลัก
ผลขี่ไปพุ่นลูกขี่ไปพุ่นเบิ่งดู คือเก่าอยู่บ่
จัก
เอาออกก้อนถงนะ
ไม่ได้ขี่เป็นปีละ
บ่ได้ขี่หลายปีแล้วอันเด้ใส่ธงคักแล้ววะนี่2,000 2,000แมน โอ้มันผูดธงยางอันนั้นค่ะ โอ้คือเลยได้คุณ เป็นยังไงลูก คักอยู่บ่ เตอ มอนอยู่บ่พอคือว่าผืด เฮ้ ผืดอะไรผืดธงยางบ่
ตรงกลางข้างหลัง
โอ้ มันผืดธงยาง
มีค่าถุงยาง
เอาใส่น้ำมันลีนคักแน่แล้วว่าจังมอนแต่เก้านะบ่ เป็นจังได้ถือใจคักแน่
โดย
ดีใจบ่
ดีใจ
อ้าวข้ามไว้เบิ่งก้อนบัดนี้ เตอได้รถใหม่พี่น้องเลย ขอบคุณพ่อตู้ด้วยวันนี้
ขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากเงินไว้มาซื้อละที
ให้พ่อตู้อยู่ดีมีแห้ง
ขอให้พ่อตู้อยู่ดีมีแห้งร่างกายแข็งแรงเด้อ
ให้ร่ำให้รวยตลอดไปเด้อ
เลย
ให้พ่อตู้อยู่ดีมีแห้งโชคมาร่ำรวยหาเงินหาคำก็ขอให้ร่ำให้รวยบ่ว่าสิเฮ็ดงานเฮ็ดกิจการอันใดเนาะสมาเด้อ
เลย
<laughs> สมาดีใจแล้วเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพ่อตู้หลายๆเด้อ พอดีว่าพออยู่ทาง เฮ็ดเวียกอยู่ทางไต้หวันก็ ฝากเงินมาให้ ซื้อรถถีบพี่น้องสิขี่ไป
จังได้บัดนี้
อันน่ะ บ้านโคกใหญ่เลยบ่บัดนี้น่ะสิเฮ็ดจังไดบัดนี้
เลย ขี่ไปบ้านโคกไง
จอดไว้ ตั้งใจห้ามใจเฮียนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
ไปโรงเรียนน่ะเข้าห้องอยู่บ่บ่แม่นไปรี่อยู่เถียงน้อยบ่จักกันนี่
เขาอยู่
เข้าอยู่ เด้อ
บ่เคยตูนอ่ะ
บ่เคยโตนห้องบ่
เลย
เย็นเอาไปเลยโตนห้องบ่ได้ได้เด้อเข้าห้องทุกเทื่อ โปลมก็ออกแล้วพี่น้องเอ้ย
เริ่มหนาว
เริ่มหนาวแล้วเนาะก็ สำหรับ มาฮอดนี่คลิปนี้แม่น้องมินตาก็จะได้ขอจบคลิปกันเด้อพี่น้องเลยเนาะ ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อสมหลายๆเด้อที่เฮ็ดเวียกอยู่ทางไต้หวันที่ฝากเงินมาให้ลูกเนาะได้ซื้อรถถีบให้ลูกในมื้อนี้ ก็ต้องก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆขอให้พ่ออยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ บ่ว่าจะหาเงินหาค้ำก็ขอให้ร่ำให้รวยบ่ว่าจะเฮ็ดงานเฮ็ดกิจการอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อพ่อให้มาสำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาพ่อเป็นร้อยเท่าพันเท่า ก็ ซื้อรถถีบมื้อนี้ก็จำนวนเงินก็มีอยู่ 2,000 บาท แต่ว่าพอผากมาหามี3,000ส่วนที่เหลือก็แม่นได้เอาให้ สมไม้แล้วก็ มินตาซื้อข้าวต้มขนม
เอาไว้เรียน
<laughs> โดยเอาไว้ทำเฮียนไปห้องหามห้องเฮียนนั่นแหละ โดยพี่น้องเอ๋ยไว้พบไว้พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี